โอ้ยแบบนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับ
แม่ขายโลเท่าไหร่ค่ะ
แม่ขายโลละ500
โลละ 500มือหนึ่งได้จากโล
โลละ5
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ PR ชัยภูมิพาทุกท่านมาแวะที่ตำบลบุ่งคล้าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ หลังจากได้มาร่วมงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า ตอนนี้เสร็จภารกิจครับ ระหว่างเดินทางกลับแวะมาดูวิถีชีวิตของชาวตำบลบุ่งคล้าครับ ต้องบอกว่าวันนี้เจอเมนูเด็ด แล้วก็อัธยาศัยของคนที่นี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี จะเป็นอย่างไรไปติดตามครับ
จ้า มาหาทุกมื้อผักไป ฟังไม่เรื่อย
ระหว่างทางครับเราได้แวะพูดคุยกับคุณแม่ที่กำลัง
พักกันมา ไป เห็นบ่นะไข่มดแดงนะ
แย่ไข่มดแดงเลย ต้องบอกว่ารายได้ดีเป็นพิเศษเลยละครับในช่วงนี้ รายได้เฉลี่ยตกวันละเท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังคุณแม่เล่าให้ฟังกันครับ
โอ้นี่
ใส่ขาใส่ขา
พวกคันสิ
โอ้ยเจ็บแล้ว
เจ็บพอ
มันบ่แม่นคันแล้วมันเจ็บกูแล้ว
มันกัดจนเจ็บเลย
จ้า
ไม่ใช่แค่คันด้วยนะ
มันแม่นคันแล้ว
สะดุ้งเลยเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมสะดุ้งเลย ออกมาหาจังซี่ทุกมื้อดีครับ
จ้า มาหาทุกมื้อผักไป ฟังไม่เรื่อย
อยู่ไหลกับต้นอะไรครับ
เอาต้นเนี่ยมันก็อยู่ต้นแก่ต้นบักกันกระเดาต้นบัก ม่วงก็อยู่เบิด
อ๋อ
ต้นบักม่วงต้นบักกระเดาต้นแก่
บักกระเดานี่มันใบมันผมมันก็อยู่ดิ
อยู่บักใบผมก็อยู่ เนี่ยกระเดาอะไรเห็นบ่
ครับ ช่วงฤดูไหนมันถึงไหล
ว่ากัน
เดือนนี้แหละสิ
นี้นะ นี่นะเมษากันเมษากัน
แม่ขายโลเท่าไหร่
ท้องไข่แล้ว
แม่ขายโลเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ไข่โลละ500
โลละ 500
โลละ5
จ้ะ
มือหนึ่งได้จากโล
โลกว่านี่ละไปมือละ 7 <laughs> มือละ700-800
โลกว่า ออกบ้านกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
แม่ออกโอ้ยสวย3 โมงพุ่นนะ
เอาไป ไอ้เจ้าน้อยก็กลับเข้าบ้านแล้วแม่มันน่ะ
ก็จะเลี้ยว จ้า แต่กันด้วยกลับแล้วเนี่ย
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไปละขอบคุณครับ
เป็นยังไงล่ะครับรายได้ดีไม่เบาเลยนะครับสำหรับคนที่นี่ไปต่อที่
ค่ะ
โอเคท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้แวะครับแวะดูเขาแหย่ไข่มดแดง
เมนูเด็ดกันเลยดีกว่าครับ
แต่ตอนนี้ เราเลยมานิดเดียวนะตรงนี้เรียกว่าโค้งบ้าน อะไรลืมนะบ้านสัมพันธ์ตำบลบุ่งค้า ในอำเภอเมืองนะครับผมอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เส้นทางนี้เลยนี่ รีวิวอะไรนะ พื้นที่แบบทุ่งนาอะไรติดทางนะครับ เจนจีราก๋วยเตี๋ยวหมูข้าวมันไก่เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่นะครับ เจนจีราก๋วยเตี๋ยวหมูข้าวมันไก่ โอ เค
นี่คือข้าวเช้าของเราตอนบ่าย 3:30
คือบรรยากาศดีดีอ่ะ มีอะไรนะตรงนั้นไก่ย่าง
ไก่ย่าง
เมนูในร้านเยอะมากอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่นะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยว ลองเส้นเล็ก
เล็กเนื้อเปื่อย
เส้นเล็กเนื้อเปื่อย
อร่อยอร่อยได้อยู่ได้อยู่
มีกะปิ มีผัก โอ้โหผักเอามานี่มาทางนี้มาผักยกมานี่ นี่ผมขาดไม่ได้ครับโหระพา ผักแบบสุดยอด ใครผ่านไปผ่านมานะครับ มาตำบลบุ่งค้ามา อบต.บุ่งค้า เนี่ยรถเลี้ยวลงไปทางนี้ ทางนั้นก็คือออกไปเส้นที่จะไปหา ชัยภูมิ สีคิ้ว เส้น201หรือว่าออกไปทางข้างแมคโครนะครับ ที่เลี้ยวลงไปเมื่อกี้เนี่ยเลี้ยวขึ้นมาตรงนี้ทางที่จะไป อบต.บุ่งค้า มาเจอตรงนี้เลยตรงหัวโค้งเลยครับ ร้านเจนจีราก๋วยเตี๋ยวหมูอาหารตามสั่ง บรรยากาศดีๆครับ มาละเป็นไงรสชาติ
ไม่ได้
ใช้ได้ หอมกลิ่นพริก สุดยอดไปละท่านผู้ชม ขออนุญาตปรุงเครื่องกินเดี๋ยวเส้นอืด ฝากร้านนี้ไว้ด้วยครับ บ้านสัมพันธ์ตำบลบุ่งค้าไปนะครับ
นี่ได้แล้วค่ะ
ตรงนี้ครับติดกันเลย ร้านปลาเล็กไก่ย่าง
ยังครับยังครับ อันนี้ของ
อันเดียวกันค่ะ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
โอ้ เป็นตะมวนแท้เนาะ
ตาเต้นด้วยนะ
อารมณ์ดีอ่ะ หนังยังไม่สุก
หนังเหรอ
ครับ
ตามไม้นั่นได้ไหมคะ
ได้แล้วครับ
โอเค
ได้ละ
อารวมกับอันนี้ให้หนู
โอเค อร่อยอ่ะอร่อย
ควันขโมง บ่าย 3 โมง
นี่ ของแท้ของแท้ไง ตาเล็ก ตาเล็กไก่ย่าง อ้าวข้างบนตาเล็ก ข้างบนตาเล็กข้างล่างป้าเล็ก ตกลงใครชื่อเล็กเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือเขียนป้าเล็ก
ไอ้เขาเขียนให้ผิด
อ๋อ
ป๋าเล็กอะเขาเขียนป้า
ข้างบนเป็นอัน
อ๋อ
นี้ของหนูกับอันนั้นสามไม้ หนังเหรอคะ ใช่
นึกว่าลุงกับป้าชื่อเดียวกัน
ไม่ค่ะ
ให้เขาเขียนป๋าเล็กเลยแต่เขาพิมพ์เป็นป้าเล็กตอนแรกก็เลยเปลี่ยน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นอย่างนี้นี่เองจริงๆแล้วนี่ครับตาเล็กครับ ตาเล็ก ไก่ย่างทุกอย่าง10 บาท ขายมานานยังครับ
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
ครับ
ที่นี่เลยใช่ไหมขายอยู่ที่นี่เลย
ขายอยู่ที่นี่เลยครับ
โทษนะครับ อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ผม68ครับ
68
ครับ
ขาย ปิ้งไก่นี่คือ ต้องฟังเพลงมันๆแบบนี้ด้วยใช่ไหม
อย่างนั้นมันอยู่กับสองคนตายายมันก็แบบทำไปไม่ได้เพลินๆไป
อ
ย่างไปด้วยอะไรไปด้วยครับ
๋อย่างไปด้วยฟังเพลงมันๆพอได้โยกโยก
พอได้โยกลูกค้าเขาก็ชอบลูกค้าเขาก็มาเขาก็เอา
อ่าโอเค นี่ครับเอกลักษณ์ของที่นี่
ชีวิตเราอยู่กับเพลง
ชีวิตเราอยู่กับเพลงอ่า
เมื่อก่อนผมเป็นคนฉายหนัง
อ๋อ
ก่อน
เป็นคนใช่นะ
ผมคนฉายหนังเป็นหนังเล่ครับเมื่อก่อนนี้
อ๋อ ย้อนไปกี่ปีตั้งแต่รุ่นที่เป็น
รุ่นเด็กๆหนุ่มๆเลยพ่อผมมีเครื่องฉายหนังฮะ
หนังขายยาใช่ไหมสมัยก่อน
อ๋อ
ทั้งหนังปิดวิกล้อมวิกเนี่ยครับ
ปิด
แสดงว่าฉายมาตั้งแต่รุ่นเขาเรียกม้วนม้วนม้วนเหมือนฟิล์มหนังป่ะ
ผลเพลงหนังเลยครับจุดใจทูบจุดอะไรเลย
อ๋อ
แล้วก็เล่หนังพากหนังไปตลอดไปทุกแนวเลยแต่หนังอินเดียก็ต้องพากเองหนังจีนก็ต้องพากเอง
อ๋อ ครับผม
ภาคเองอยากฟังสักช็อตได้ไหมคะหนังอินเดีย
ผม <laughs> ตอนนี้หมดไฟแล้วครับ
<laughs> หมดไหวแล้วนึกว่าจะพากหนังให้ฟังโอเค
ภาคคุณป้าขายปิ้งไก่ให้ฟังอยากฟังเสียงอยากฟังเสียงพระเอกอยากฟังเสียงพระเอก
เดี๋ยว <laughs>
พระเอก
เออ ก็ นี่ครับขับรถมาต้องแบบทะลุกระจกอ่ะกลิ่นนี่แบบหอมเลยต้องยูเทิร์น
คิดดูว่าหนูต้องไปกลับรถตรงนั้นนะเพื่อน
พอกินได้ไหมครับพออร่อยไหมพอ
อร่อย
อร่อยครับอร่อยอร่อยอ่ะให้ฝาก
ได้ข้าวเหนียว
หน่อยให้ฝากร้านหน่อยให้ฝากร้านหน่อย
ครับร้านไก่ย่างตะเล็กอยู่บ้านสัมพันธ์หมู่ที่9เนี่ยครับชัยภูมิบุงค้าเนี่ยครับ
โอเค
ขอเรียนเชิญนะครับ10 บาททุกอย่างเลยครับ10 บาท
โอ
แซ่บแซ่บ
แล้วแต่ <laughs> โอเคขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ